ดาวพุธเป็นดาวเคราะห์ลำดับที่ 1 ในระบบสุริยะ และเป็นดาวเคราะห์ที่อยู่ใกล้ดวงอาทิตย์ที่สุด ระยะห่างเฉลี่ยจากดวงอาทิตย์ประมาณ 57.9 ล้านกิโลเมตร ขณะที่ระยะห่างจากโลกนั้นไม่คงที่ หากใกล้ที่สุดจะอยู่ที่ประมาณ 77 ล้านกิโลเมตร และหากไกลที่สุดอาจมากกว่า 220 ล้านกิโลเมตร ด้วยเส้นผ่าศูนย์กลางเพียง 4,879 กิโลเมตร ดาวพุธถือเป็นดาวเคราะห์ที่มีขนาดเล็กที่สุดในระบบสุริยะ แต่มวลของมันกลับสูงถึง 3.3 คูณ 10 ยกกำลัง 23 กิโลกรัม หรือราว 5.5% ของโลก ซึ่งสะท้อนให้เห็นว่า โครงสร้างภายในมีความหนาแน่นสูงเป็นพิเศษ โดยเฉพาะแกนเหล็กที่มีขนาดใหญ่ผิดปกติ เมื่อเทียบกับปริมาตรรวมของดาว ในเชิงการเคลื่อนที่ ดาวพุธหมุนรอบตัวเองหนึ่งรอบใช้เวลา 59 วันโลก และโคจรรอบดวงอาทิตย์หนึ่งรอบใช้เวลาเพียง 88 วันโลก เมื่อพิจารณาการหมุนและการโคจรร่วมกันแล้ว 1 วันสุริยะบนดาวพุธ หรือช่วงเวลาตั้งแต่พระอาทิตย์ขึ้น จนถึงพระอาทิตย์ขึ้นอีกครั้ง จะยาวนานถึง 176 วันโลก สภาพแวดล้อมบนดาวพุธมีความสุดขั้วอย่างชัดเจน เนื่องจากขาดชั้นบรรยากาศที่สามารถกักเก็บหรือกระจายความร้อน